สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงเนาะมาเบิ่ง
ธาตุหรือว่าพระเจดีย์ให้น้อง
น้อง จะดีเนาะเมื่อใส่ให้เนาะวัง ลูกไข่ดาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ฮอดมาถึงแล้วมากับน้องเนาะ
แม่น แม่นเฮาก็สิ
มัน อ่า
ไปเบิ่งกันเลยว่ามีไผอยู่เนาะไปไปเบิ่งอ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไปไปมาไป
ไปเข้าไปเบิ่งเลยว่ามีไผอยู่ เฮาก็พาอ้ายเพิ่นมาซื้อธาตุพี่น้องเอ้ย ไว้ให้น้องไข่ดาว
จ้า
พอได้พักได้เซาเวลาฝนตกฝน
มีคนอยู่บ่เนาะ
ลง
สวัสดีสวัสดี
เอออยากมาเบิ่งธาตุเนาะ
สวัสดีจ้ะอยากมาเบิ่งนะจ้ะ
โดย
ธาตุบ่
โดย
แม่น
อยากได้แบบใดเนาะ
จ้า
ไปไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ย
ให้ให้ไผ
ให้เนี่ยให้ลูกขาย
อีนางน้อยนะบ่นางโมงบ่
เรา
แม่นแม่น
เอ อ
จ้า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  เลย มาเบิ่ง
อยากได้ราคาซ้ำใด
อันมันมีราคาสำได้แน่เนาะ
ราคาเลยนะครับ
มันมีราคาน้อยเด้ มีโตโตน้อยนะตัวสองพันห้าแต่ทรงนี่แหละ
ตัวได้ราคาหน่อย
โดย
ทรงทรงนี่แต่ว่ามันน้อยกว่านี้
เออ น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้มีบ่เจ้า
มี
ที่ได้แบบพอดี
พอดีเด็กน้อยเลยค่อยเสียหูให้เบิ่งเด้อ
งามเนาะ
โดยไปมาเบิ่งหูนำกันพี่น้องเอ้ย
พอดีเลย อัน เฮาเอามาวางแล้วมันเบิดอยู่นะเราบ่ทันได้เอามาแต่นี่เฮายังไปแก้เอา
ไปเข้าเบิ่งหูนำกันเลยพี่น้อง
เปล่าน้ำไม่เพิ่นกินนะ น้ำแพ็คในในเฮือนนะ
เดี๋ยว เราก็จะเอาราคาบ่แพงดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็มาเบิ่งกันว่ามันสิ
ตัว
เท่าใด
ตัวนั้นนั่นพอดี พอดีซ้ำมันอีนางน้อยนะ
อืม
เป็นธาตุน้อยดิ
โดย โดยขอบใจหลาย
โดยโดยโดย
เป็นธาตุพนมน้อย
เจ้าเจ้าสวัสดีเจ้า
ทรงเดียว
โดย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 
มีแฮง
เจ้าอยู่ดีมีแฮง
นี่ดิ
ใช่
แบบ
ก็ได้
สีขาวมีจังเลย
สีขาวบ่
โดยแบบนี้ขาวมาแบบว่าแบบว่าจะโดยแบบว่าจะไม่มีแบบนิดนิดหนึ่งนะเออ
อืมบ่มีแล้วก็ว่าทาเป็นสีขาวเบิดเลย
แม่น
มันธาตุทรงนี้นะมันมันบ่มีแก้วมีหยังเลยมีแต่มีแต่สีแบบนี้
โดย
ธาตุทรงพนม
มันเป็นสีแบบนี้เลย
อืม
แต่แต่ราคาที่ว่าคือว่าใส่ในน้ำมันจะมันเท่าไหร่เนาะ
เป็นไรพี่น้องเอ้ย
สองพันห้า
ฮอดมาถึงเลย
เนาะ
สองพันห้า
เฮาก็เช่าแบบราคาถูกๆเอาพี่น้องเอ้ย
อืม
พอได้เป็นโฮม เพิ่นอยู่เพิ่นซนเพิ่นเซา รอฝนตกฝนลงพี่น้อง
โดยโดยโดย
แต่อยากได้เป็นสีขาวเนาะ
มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยมาถามเบิ่งราคาหม้องอยู่หม้องเซาของน้องของลูกดาวก็
จะได้สีได้อ้ายเช้าสีได้เพิ่นว่า
ราคาเพิ่นว่า สองพันห้าเพิ่นว่าก็อยากได้แบบว่ามีมีสีนิดหนึ่งหั้นนะ ก็ถามมันก็จะเอาสีขาวก็เอาแต่ว่า
เออสีสีขาว
โดยสีขาว
มันมีแบบแบบนี้แหละสีแบบเดียวกันนี่แหละแล้วก็มันมีสีขาวอีก
อืม
ขาดน้อยน่ะ
โดยโดย
มันเป็นสีขาวแต่เขาแต้มแต้มสีแนวนี้แล้วนะ
แต้มลายคือกัน
เออ
แต้มลาย
นี่แล้ว
เด้อ
คือกัน
โดยโดย
ลายแบบกันเลยโลด
แต้มลายคือกันแต่มันบ่ได้เป็นสี
นั่นน่ะ
เออ
ขาวโลด
จ้าจ้าจ้า
อ่า
โดย
เอา
เอาบ่
เอา
เอาเอาแบบนั้นแล้วค่อยสิไปเอามาให้
เดี๋ยว
เอาไปส่ง
โดย
มันมันธาตุ
เลยเนาะ
ส่ง
มันเอาเข้ามา
ส่งมื้อนี้เลยบ่
เจ้าเจ้าเอามามื้อ
โดย
แต่
นี้เลย
พอดีเลยพี่น้องเอ้ย
เอามื้อนี้เลยบ่
จะมาจัด
อ่า
เพิ่นก็สิมาส่งมื้อนี้เลยบ่
แม่น
เอามามื้อนี้เลย
โดย
โดยฮอดตอนใดก็อยากเพิ่นเนาะก็แต่ว่าให้เพิ่นมาส่งหั้นนะพี่น้อง
พอดีเพิ่นไปส่งแล้วเราจังจ่ายเงินก็ได้เนาะ
อ่า นั่นล่ะ เจ้าเจ้า
ได้บ่เป็นหยัง
โดยโดยโดย
โดยอยู่ที่บ้านน้ำม่วงมาแล้ว
มันมี ธาตุและก็มีหยังมีปูนสอบหนึ่ง
เฮาให้ปูนซอบนึง
อ่าให้ปูน
โดยโดย
ปูนเก่าเลยเนาะ
สอบหนึ่งเจ้า
โดยโดยโดย
ปูนเลยโดย
ปูนตัวนั้นเฮาแถมมาในนั้นเลย
ปูนตัวนั้นเขาแถมมาในธาตุตัวนั้นเลย
โดย ขอบใจพี่น้องหลายๆจ้าขอบใจหลายๆจ้า
เออขอบ เออเพิ่นแถมมาพี่น้อง
เออเอา
เอา
เอากับพาอ้ายเพิ่นมาเบิ่งธาตุนี่แหละ
คัน คันว่าเป็นสองย้อนเนาะคันว่าแบบสีขาวคันมันเบิดนั่นสีแบบนี้แม่นเอาเนาะสีทะเลสีฟ้าเนาะ
โดย ถ้ามันเบิดก็เอาเนาะอ้ายเนาะ เออถ้ามันเบิดก็เอาเลย
คันว่ามันมีสีขาวนั้นค่อยสิเอามาให้มันมีสีเขียวเด้
โดย โดยโดย
อาจมันมีหลายสีอยู่
แม่นโดย
แต่เฮาเอามาแล้วมันเบิด เพราะว่าผู้ใดกะงบมันบ่หลายนะเด้
จ้า <laughs> แม่นเลยนะแม่น
ใช้ตัวนี้
โดยโดย
แม่นแม่นแม่น จ้าจ้าจ้า
เออค่อยสิเอาไปเอาเอามาให้
จ้า
อืม เฮาก็สิผู้แลจ่ายเงินทีหลังพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เพิ่นเอาถาดไปให้เฮาก็สิจ่ายให้เบิ่งเลย
ได้ได้ทีหลัง
ก็ขอบคุณอ้ายเนาะทางเมืองไทยที่เพิ่น ฝากเงินมาซอยเหลืออ้ายมีหยังสิขอบคุณเพิ่นบ่
สำหรับที่ทุกอย่างก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับที่แบบเนาะ
อ้ายพาลุงทางเมืองไทยพุ่นแหละนครราชสีมา
เพิ่นว่ามีความเมตตาแล้วก็ฝากมาให้ก็ขอขอบพระคุณหลายให้บุญคำนำสู่สาธุจ้ะ
นครราชสีมา
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ
เพิ่นก็ฝากมาซอย
ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับ
อืม
ช่วยเหลือ
เด้อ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 
ขอบใจหลายๆ
ค่าธาตุหมื่นหนึ่ง
เด้อเด้อ
ก็ขอบคุณหลายๆกะ มันเหลือจากธาตุนะก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อะไรอ้ายเอ้ย
อ่ะคันว่านั่นก็เนาะคันว่าก็มานะ
วัดบ่ได้เฟซกันเนาะบ้านนามงเนาะ
นี่
โดยเดี๋ยวเฮาถ่ายแล้วจัง
เออ
เนาะ
เออเพราะว่าค่อย
โดย
ถ่ายแล้วจะเอาเขาเฟซเพิ่น
ไปแล้วค่อยสิส่งมาให้เบิ่งนั่นเด้
เออเข้าเบิ่งดูมวยบันดอนโดย
หน่วยบ้านดอน
โดยภาษาไทยพิมพ์ไทยเข้าไปมวยบันดอนโดย เฮาก็พาอ้ายเพิ่นมาเบิ่ง เบิ่งธาตุนี่แหละ
เอา
มันก็มีหลายแบบหลายอย่างเฮาก็สิมา
มันมีหลายแบบหลายอย่าง
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า ส่วนอันใหญ่มันราคาเท่าใดเนาะนี่
อันใหญ่มัน ตัวนี้ ตัวนี้เจ็ดพัน
เออแบบนี้ เจ็ดพัน พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้หก
เออลดลงมาน่ะหก ส่วนอันนี้เด้เนาะ
ตัวนี้สามพันปลาย
โอ้ สามพัน ปลาย
สามพันห้า
สามพันปลาย
เจ็ดพันหกพันสามพันห้า
โดย
สามพันห้า
ตัวน้อยสองพันห้าแต่มันตัวน้อยมันมามันเบิดแล้วตัวน้อย
ตัวน้อยสองพัน ตัวน้อยน่ะสิน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งบ่
น้อยลงกว่านี้
โดย
มันเป็นลักษณะสี สีซ้ำตัวนี้แหละลงไปกับตัวนี้ลดตัวนี้น้อยหนึ่งลงไป
โดยโดย
มีสามสั้น
อืมอ้ายไปยืนอยู่หาดูหาสิแคปมาใหม่
ได้
อืม เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พาอ้ายเพิ่นมาซื้อธาตุให้ลูกสาว
โดยโดยแม่นแล้ว ก็มาฮอดมาถึงในระหว่างที่วาง นี่เลย อ่า ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับน้องเพิ่นแล้วก็
ธาตุ เฮาก็ยังยังเหลืออยู่ เฮาก็สิได้ไปซื้อพวกดินพวกทรายได้บัดนี้
ทรายแล้วก็บล็อก
ดินทรายบล็อก
โดยแม่นแล้วจ้ะ
บล็อกเฮาก็สิไปสั่งมาอีกก็เงินจากอ้ายฟ้าลุงนี่แหละที่ช่วยเหลือค่าธาตุเฮาก็สิไปซื้อ
โดยโดย ทราย
ทรายกับหิน
ก็อุปกรณ์เนาะ
อุปกรณ์เนาะ
โดยโดยโดยอุปกรณ์แหละ
สิเป็นจังไดก็ติดตามนำกันเด้ออ้ายเด้อเฮ็ดบุญนำกันขอบคุณหลายๆ
โดยโดย ขอบคุณหลายๆเจ้าสำหรับสิ่งอย่างก็ให้บุญคำนำสู่อ้ายคือเก่าเด้อเจ้าสาธุบุญคำคนยืนสาธุเจ้าสบายดี
เออ สวัสดี อยู่นี่เพิ่นก็บ่จัก ขายธาตุแล้วก็โลงศพพร้อมเด้อเนาะ โลงศพ
พวกนี้มัน
ที่บ้านนั้น
ไม่
นครไผ่พี่น้องเอ้ยไผหรือว่า อยากอันนั้นก็ติดต่อมาหาเพิ่นก็ได้อยู่บ้านนครไผ่ พู้น อันนี้ก็โลงศพพี่น้อง
มันเป็นมันเป็นตัวใดเนาะ แม่นบ่
เนอะ
ตัวถึงบ่ ได้แล้ว ส่งคำขอแล้ว
โดย เอื้อยเพิ่นก็ได้ส่งคำขอมาหาเฮาไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่นก็สิไปส่งเนาะบ้านนี้เพิ่นก็ ก็จังได๋ก็ค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้กลับบ้านแหละจังได๋ก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อกับอ้าย
เออ
ใจ
เอาขอบ
จ้าจ้าจ้า
หลายๆ
โดยเฮาก็สิได้กลับกันแหละบ้านนี้
จ้าจ้า จ้าจ้าอยู่ดีมีจ้า
มีแห้งคู่คน
โดย
สาธุสาธุ
<laughs> สาธุหลายๆ กลับกันเนาะอ้ายบ้านนี้
โดยโดยกราบเด้อบัดบ้าน
เฮากลับกันเด้ออ้ายก่อนเด้ออ้ายเด้อ
จ้าจ้า
โดย
ไปแล้วสิส่งให้เบิ่งเพราะว่าธาตุน้อยนั่นมันมีสองแบบ
โดยโดย
แบบคล้ายๆคือโป้งนั่นเด้
ก็ มาหาคนนี้แหละใช่ไหม
โดยแล้วสิส่งให้เพิ่น
โดย
โดยโดยโดย
เบิ่ง
โดยขอบคุณหลายๆเอื้อยเฮาก็สิได้กลับกันแล้วเนาะบ้านนี้ไปอ้าย
จ้าจ้าจ้ามาครับเอา
กลับกัน กะมาฮอดนี่แล้วเฮาก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยพาอ้ายเพิ่นมาซื้อธาตุให้น้องไข่ดาวเพิ่นที่บ้านเฮากับบ้านนาโมงหั้นแหละ
บัดนี้ก็สิพากันกลับเนาะ
สิได้พากันกลับแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าอ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีจ้ะ
สบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิไปเฮ็ดหาซื้อปูนหรือว่าอุปกรณ์นั่นแหละพี่น้องหรือว่าทรายเนาะ
เด้อ เครื่องมือเฮานำแน่
เครื่องมือนำเฮาก็
โดย
ก็ติดตามไปนำกันพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า